กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวพิมพิชาชัยสุภกิจเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก เขต 4 พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันต้องกราบขอบคุณท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้ให้เกียรติมาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของดิฉันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนโยบายและแนวทางการปฏิบัติการฟื้นฟูและการแก้ไขปัญหาหลังน้ำลดค่ะท่านประธานคะจากสถานการณ์อุทกภัยปี 2567 จนถึงปัจจุบันที่ผ่านมาทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องเผชิญกับความเสียหายอย่างหนักในหลายพื้นที่ของทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยซึ่งสำคัญต่อการสัญจรของพี่น้องประชาชนในชุมชนทั่วประเทศค่ะ ความเสียหายเหล่านี้นะคะในเรื่องของทางหลวงท้องถิ่นจากรายงานของกรมการส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นพบว่าถนนในเขตความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้รับความเสียหายรุนแรงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมสูงและตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะถนนในเขตเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลบางสายถูกน้ำกัดเซาะจนไม่สามารถใช้งานได้สะพานบางแห่งนะคะก็ขาด และไม่สามารถที่จะ สัญจรไปมาได้ซึ่งถนนถูกน้ำท่วมนี้จะเกิดความเสียหายต่อชั้นผิวถนนและโครงสร้างฐานรากค่ะเบื้องต้นทางหลวงท้องถิ่นนะคะได้รับผลกระทบจำนวนกว่า 12,000 สายคิดเป็นระยะทางแล้วมากกว่า 25,000 กิโลเมตรมีมูลค่าความเสียหายถึง 7,500 ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่เป็นถนนที่เป็นเส้นทางเชื่อมต่อหมู่บ้านชุมชนและพื้นที่เกษตรกรรมค่ะความเสียหายนี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลการเดินทางสัญจรประจำวันการขนส่งสินค้าทางการเกษตรต้องหยุดชะงักไม่สามารถนำผลผลิตออกสู่ตลาดได้ เด็กนักเรียนไปโรงเรียนด้วยความยากลำบากทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมากสถานการณ์อุทกภัยยังส่งผลต่อภาคเกษตรที่เป็นอาชีพและรายได้หลักของประเทศอย่างรุนแรงซึ่งแบ่งออกเป็น3หมวดหมู่หมวดแรกค่ะหมวดพืช55 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนี้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมมีทั้งสิ้น 1,434 ราย ในพื้นที่ 1,200,000 ไร่ ในหมวดประมงค่ะท่านประธานคะ 46 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบเกษตรกร 11,409 ราย พื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 13,366 ไร่ 8,701 ตารางเมตร หมวดปศุสัตว์ถึง 16 จังหวัดค่ะ เกษตรกร 1,404 ราย สัตว์ได้รับผลกระทบถึง 139,906 ตัวค่ะท่านประธาน จากความเสียหายนี้ค่ะท่านประธาน มีเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในปี 2567 จำนวน 1,426,870,000 บาทที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวนนี้ค่ะ ดังนั้นภาครัฐจึงควรที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับแนวทางในการรับมือจากสถานการณ์สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงของปี 2568 โดยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระยะยาว ยกระดับประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐาน การเยียวยาและระบบการเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ในคำถามที่1นะคะ ดิฉันขอถามว่าจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่หลายจังหวัดของประเทศไทย หน่วยงานทั้งภาครัฐและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาชนต่างได้ร่วมด้วยช่วยกันค่ะในการดูแลแก้ไขปัญหาเยียวยาช่วยเหลือในระยะเร่งด่วนพบว่าการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นที่ผ่านมาในเรื่องของถุงยางชีพการซ่อมบำรุงที่อยู่อาศัยซึ่งได้รับเงินช่วยเหลือหลังคาละ 9,000 บาท 100% เรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติและเบิกจ่ายเงินให้กับพี่น้องได้อย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับการแก้ไขปัญหาระยะสั้นยังเกี่ยวเนื่องไปถึงเงินเยียวยานาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นด้านปศุสัตว์และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะยังเกิดความล่าช้าและไม่ทั่วถึงซึ่งดิฉันลงพื้นที่ได้รับคำถามมากมายจากพี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปี 2567 ค่ะว่าจะได้รับการช่วยเหลือเมื่อไหร่ ดิฉันจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าทางรัฐบาลมีนโยบายและแนวทางปฏิบัติในเรื่องของการฟื้นฟูแก้ไขปัญหาหลังน้ำลดอย่างไรรวมถึงเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมปี 2567 จะได้รับเงินช่วยเหลือเมื่อไหร่อย่างไรค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านภูมิธรรมเวชยชัยให้ได้มาตอบคำถามกระทู้สดของทางท่านสสพิมพิชาชัยสุภกิจเจริญสสจากจังหวัดพิษณุโลกสสคุณภาพที่วันนี้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ดิฉันเองได้มีโอกาสรับมอบหมายจากทางท่านรองนายกรัฐมนตรีโดยการกำกับการของทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านพระท่านแพทองธารชินวัตรที่ได้มีความห่วงใยในเรื่องนี้จึงได้มอบหมายให้มีการ ก่อตั้งศูนย์สปช.หรือที่เราเรียกว่าเป็นศูนย์ที่ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มที่เกิดขึ้นนะคะและทางสปช.เองก็ได้มอบหมายให้ดิฉันได้ไปทำหน้าที่สปช.ส่วนหน้าค่ะจากที่เราจะเห็นว่ามีเหตุการณ์ดินโคลนถล่มครั้งใหญ่ที่ทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายที่แม่สายนะคะแล้วก็มีระลอก2ตามมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในวันนั้นทุกคนก็ได้ให้ความร่วมมือกันอย่างดีจนทำให้สถานการณ์นั้นเกิดการบรรเทานะคะโดยรวดเร็วเพราะว่าถ้าหากว่าเราประเมินจากโคลนถล่มที่ลงมาเป็นจำนวนมากอย่างที่เมืองไทยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พี่น้องประชาชนในวันนั้นนั่งร้องไห้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แม่สายต่างที่จะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่วันนี้เขาสามารถลุกขึ้นมายืนได้อย่างเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันมีพี่น้องประชาชนที่ได้ส่งรูปในเรื่องของการเยียวยาที่เกิดขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามาให้ดิฉันได้ดูบางท่านเป็นผู้ประกอบการ SME บางท่านเป็นผู้ประกอบการในส่วนของธุรกิจการท่องเที่ยว รีสอร์ทของพวกเขานั้นถูกดินโคลนถล่มเต็มพื้นที่แต่ว่าด้วยความเข้มแข็งด้วยการสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนนั้นทำให้สถานการณ์กลับคืนฟื้นคืนมาได้ ดังที่ทางท่านสสพิมพิชาได้กล่าวว่าวันนี้ถนนหลายสาย <coughs> ก็ถูกขออภัยท่านประธานค่ะ <coughs> ถนนหลายสายนั้นได้ถูกการกัดเซาะของน้ำทำให้เกิดการชำรุดเสียหายนะคะแล้วก็ หลายๆพื้นที่อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นส่วนของความรับผิดชอบที่อยู่ในส่วนของจังหวัดนะคะแล้วก็ทางอปท.เองเนี่ยวันนี้เราจะทำอย่างไรที่จะสามารถคลี่คลายแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความกังวลแล้วก็ได้รับอันตรายจาก การเดินทางที่ อาจจะถูกปล่อยปละละเลยอย่างที่ไม่สมควรจะเป็นได้นะคะวันนี้ดิฉันเองก็ได้ทราบว่า ทางหลายๆพื้นที่ค่ะได้มีการสำรวจความเสียหายกันนะคะขึ้นมาแล้วแล้วก็ได้มีการ จัดสรรในเรื่องของการประเมินในเรื่องงบประมาณนะคะที่ทางรัฐบาลจะได้ทำการอุดหนุนต่อไปเพราะว่าก็ต้องยอมรับ โดยตรงค่ะท่านประธานคะว่า ในวันนี้ความเสียหายนั้นกระจายเป็นพื้นที่ที่กว้างนะคะการใช้งบประมาณนั้น เราจะต้องจัดสรรในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนก่อนอย่างที่เราทราบกันดีว่าในส่วนของงบประมาณนะคะงบกลางที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั้นได้จัดสรรลงไปนั้นก็คือในส่วนที่บ้านเรือนแต่ละบ้านเรือน 9,000 บาทที่จะให้เขาได้สามารถมีเงินไป ซื้อสิ่งของที่จำเป็นนะคะในการประทังชีวิตหรือว่าในส่วนของเงินล้างดินโคลนตามบ้านเรือน 10,000 บาทเพื่อที่จะทำให้เขานั้นได้สามารถกลับมาอยู่ในบ้านเรือนได้ตามปกติได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราได้จัดสรรเงินในส่วนนั้นนะคะได้อย่างเต็มจำนวนแล้วก็ครบถ้วนดังที่ท่านสสพิมพิชาได้ นำเรียนทางที่ประชุมแต่ว่าในส่วนที่เรากำลังสำรวจที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะที่ทางท่านสสพิมพิชาเองได้มีความกังวลนั้นก็อยู่ในกระบวนการในการดำเนินการอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่ทางท่านได้ถามเพิ่มเติมมานั่นก็คือในส่วนของ เกษตรกร ว่าเราจะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรบ้างนะคะดิฉันก็ขออนุญาตนำเรียนทางท่านประธานผ่านไปถึงทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะคะในส่วนของเกษตรกรที่เราเองนั้นได้มีโครงการในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาในด้านต่างๆทั้งในเรื่องของ ประมงแล้วก็ทางปศุสัตว์นะคะดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของครัวเรือนละ ในเรื่องของ เกษตรกรนะคะ ในการชดเชยข้าวก็จะเป็นจำนวน 1,340 บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของพืชไร่พืชผักนะคะก็คือ 1,980 บาทต่อไร่นะคะแล้วก็ผลไม้ยืนต้นอยู่ในอัตราละ 4,048 บาทนะคะอันนี้ก็คือเงินชดเชยที่ทางเกษตรกรจะสามารถได้รับจากการที่ทาง จังหวัดเองกชพอ กชพจนั้นได้สำรวจผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็ทางด้านการประมงค่ะจะให้ความช่วยเหลือนะคะในพื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์น้ำที่มีการตายหรือสูญหายขึ้นนะคะฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นกุ้งก้ามกรามกุ้งทะเลนะคะหรือหอยทะเลอยู่ในอัตราไร่ละ 11,780 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่เกิน 5 ไร่นะคะต่อผู้ประกอบการแล้วก็ในส่วนของปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆนะคะที่เลี้ยงในบ่อดินก็จะได้การชดเชยไร่ละ 4,682 บาทต่อไร่เช่นกันนะคะแล้วก็สัตว์น้ำที่อยู่ในบ่อซีเมนต์อยู่ในกระชังนะคะจะคิดเป็นอัตราตารางเมตรละ368 บาทนะคะก็อันนี้จะเป็นอัตราที่พี่น้องประชาชนนั้นได้รับทราบแต่ว่าเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องนำข้อมูลที่อัปเดตนะคะจากทางหน่วยงานราชการนั้นมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบให้รู้ถึงสิทธิ์ของตนเองก่อน ในส่วนของปศุสัตว์นะคะก็จะให้ความช่วยเหลือเช่นโคกระบือนะคะก็จะเป็นอัตราตัวละไม่เกิน 13,000 บาทถึง 35,000 บาทตามช่วงอายุนะคะของสัตว์ของเราแล้วก็สุกรนะคะอัตราตัวละไม่เกิน 1,500 ถึง 3,000 บาทตามช่วงอายุเช่นเดียวกันค่ะ ไก่ไข่ค่ะอัตราตัวละไม่เกิน30ถึง100บาทค่ะตามช่วงอายุนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของอันนี้เป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะว่าถ้าหากว่าในพื้นที่ที่เราประกอบ เกษตรกรรมนั้นได้รับความเสียหายนะคะทางการเองยังมีการช่วยเหลือในเรื่องของการขนย้ายดินโคลนต่างๆนะคะครัวเรือนละไม่เกิน 7,000 บาทนะคะต่อไร่ สูงสุดที่5ไร่นะคะแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือในการปรับพื้นที่ซึ่งดิฉันได้ทราบจากทางเจ้าหน้าที่ว่าในส่วนนี้จะไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าส่วนมากแล้วเกษตรกรก็จะช่วยเหลือตัวเองนะคะถ้าหากว่าสามารถทำได้แต่ถ้าหากว่าเป็นในอัตราที่เยอะเกินไปหรือว่า แผ่กว้างในพื้นที่ที่ พี่น้องเกษตรกรจะต้องขอความร่วมมือจากทางภาครัฐก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือการปรับพื้นที่ทำนาเกลือนะคะอยู่ที่ไร่ละ 1,220 บาทนะคะต่อไร่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของการช่วยเหลือนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ทำงานร่วมกับทางสปช.อยู่ในขณะนี้เราได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยไปแล้วมากกว่า 45 จังหวัดนะคะคิดเป็นเกษตรกรจำนวน 41,275 รายอยู่ในวงเงิน 400 กว่าล้านบาทแล้วนะคะที่ทางการได้จัดสรรลงไปแล้วก็อย่างที่ดิฉันได้เรียนไปว่ายังอยู่ในส่วนของระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลังนะคะเพิ่มเติมอยู่ที่เกษตรกรจำนวน 36,131 รายก็คิดเป็นวงเงิน 400 กว่าล้านบาทเช่นเดียวกันก็คิดว่าเมื่อทางกระทรวงการคลังได้ทำการพิจารณาดำเนินการ ตามขั้นตอนนะคะว่าเกษตรกรผู้นั้นได้มีการปรับบัญชีให้ตรงตามกับทางที่ทางการนั้นได้เคยแจ้งไว้แล้วหรือไม่เพราะว่าถ้าหากที่ดิฉันจำได้เมื่อช่วง ปลายปีที่แล้วนะคะประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะเราเองนั้นก็ได้มีการชี้แจงแล้วว่าทางเกษตรกรนั้นจะต้องมีการปรับบัญชีสัตว์เลี้ยงบัญชีพืชพันธุ์หรือว่าประเภท เกษตรกรรมที่ตัวเองนั้นทำงานอยู่นะคะให้ถูกต้องด้วยทางเจ้าหน้าที่รัฐจึงสามารถที่จะดำเนินการขั้นตอนต่อๆไปได้ถ้าหากว่า ทางเกษตรกรเองเนี่ยค่ะได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วดิฉันคาดการณ์ว่าการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ชดเชยเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในด้านเกษตรที่ผ่านมาเนี่ยจะสามารถได้รับเงินชดเชยจากทางรัฐบาลไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ก็จะครบสิ้นทั้ง 100% ค่ะก็ในส่วนของคำถามข้อแรกนะคะดิฉันก็ขออนุญาตกลับเรียนทางท่านประธานผ่านไปถึงท่านสมาชิกดังนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับเชิญท่านพิมพิชาถามคำถามที่2ได้เลยครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะที่ได้ตอบคำถามในสิ่งที่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรได้ฝากดิฉันมานะคะรวมถึง ก็ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะที่จะได้อนุมัติเงินเยียวยา เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรสำหรับที่ได้รับผลกระทบในปี 2567 จำนวน 1,426 ล้านซึ่งดิฉันทราบมาว่า อำนาจปลัดกระทรวงเกษตรเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติโดยใช้งบทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยฉุกเฉินนะคะค่ะ ก็เป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรค่ะส่วนคำถามที่สองนะคะในปัญหาระยะกลางและระยะยาวค่ะ ในเรื่องของด้านโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนตลิ่งสะพานหรือระบบป้องกันน้ำท่วมซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ทันในแต่ละปีได้สะสมเป็นวงกว้างค่ะจากแผลที่ขนาดเล็กๆก็กลายเป็นแผลขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในพื้นที่ความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณเพียงน้อยนิดซึ่งทำให้ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะส่งผลไปยังถนนต่างๆที่จะเข้าแหล่งท่องเที่ยวด้วยในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดซึ่งเมื่อเช้าดิฉันก็เพิ่งจะได้ยินนะคะว่า หลายๆคนเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะคะในทุกๆสัปดาห์จะมีการพูดถึงความเสียหายของพื้นที่ต่างๆตั้งแต่เชียงรายสุโขทัยพิษณุโลกนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานียะลานะคะและจังหวัดอื่นๆของเพื่อนสมาชิกซึ่งเป็นปัญหาหลังน้ำท่วมนะคะ ดิฉันก็ขออนุญาตยกตัวอย่างในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกดิฉันซึ่งมีปัญหาเขื่อนริมตลิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในจุดของหลังวิหารวัดตยมหมู่ที่1ตำบลวัดตยม อำเภอบางกระทุ่มเขื่อนริมตลิ่งวัดวังเป็ดนะคะหมู่ที่2ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำสะพานข้ามคลองกุงกักค่ะขาดนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขจนถึงปัจจุบันนี้ในหมู่ที่5บ้านโคกสว่างตำบลบึงกอกถนนลาดยางแอสฟัลติกสายพลถ.46-012 สายเลียบคลองบางแก้วหมู่ที่8บ้านย่านใหญ่รวมถึงถนนอบจ.พิษณุโลกสายบางระกำไปถึงบางบ้าคือไปผ่านเส้นบ้านกรุงกักหมู่ที่2ตำบลท่านางามอันนี้ก็อยู่จมน้ำท่วมเป็นเวลา 3-4 เดือนค่ะก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็มีอบจ.ให้งบประมาณมาแล้ว1ช่วงนะคะต้องรอไปอีกประมาณ 4-5 ปีค่ะกว่าถนนเส้นนี้จะ หลุดจากน้ำท่วมพี่น้องไม่มีที่พักพิงค่ะก็จะต้องใช้เรือนะคะค่ะสำหรับระบบป้องกันน้ำท่วมในเขตพื้นที่ชุมชนบางระกำที่ได้รับผลกระทบทุกปีเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหมู่7หมู่15หมู่4หมู่3หมู่2บางระกำที่จะต้องรับน้ำนะคะมาจากทางภาคเหนืออยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกดิฉันจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะว่า มีแผนการซ่อมแซมและแนวทางแก้ไขปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนตลิ่งสะพานระบบป้องกันน้ำท่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมโยธาธิการและผังเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกันผลกระทบน้ำท่วมซ้ำซากอย่างไรค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขออนุญาตตอบคำถามที่2ที่ถามโดยทางท่านสสพิมพิชาชัยสุภกิจเจริญนะคะที่ได้นำเรียนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบถึงพื้นที่ที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ในเรื่องของการเดินทางนะคะที่ได้รับความเสียหายนะคะถูกตัดขาดจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ทางท่านได้กล่าวถึงที่เขื่อนริมตลิ่งนะคะในหลังวิหาร ทางอำเภอบางกระทุ่มนะคะแล้วก็ยังมีเขื่อนริมตลิ่งหลังวัดวังเป็ดหมู่ที่2ตำบลบางละกำอำเภอบางละกำด้วยฉันเองก็ได้ทราบว่าทางท่านสสพิมพิชานั้นได้มีการหารือกับเพื่อนสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นทางท่านชนกจันทาทองจากทางหนองคายนะคะทางท่านสสจากพิษณุโลกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อย่างหลายๆพื้นที่ค่ะที่ได้นำเรื่องร้องเรียนมานะคะทั้งในส่วนของ เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะอย่างเช่นทางท่านสสพิมพิทรานะคะที่เมื่อสักครู่ได้หารือนะคะดิฉันเองก็ได้สอบถามไปว่าในขณะนี้นะคะทางคอสะพานที่อบต.ศรีขีดอำเภอศรีชนนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ภาคใต้ที่เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกได้ถามถึงทางอบต.ก็ได้นำ ในส่วนของวัสดุนะคะที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้พี่น้องประชาชนนั้นได้สัญจรได้นะคะเข้าไปในพื้นที่แล้วแล้วก็ในส่วนที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของกรมชลประทานค่ะก็ยังได้มีการออกแบบนะคะแล้วก็จะมีการ ขอใช้เงินเหลือจ่ายนะคะแล้วก็เป็นงบประมาณปี 69นำมาจัดสรรช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าข้อมูลที่ทางท่านสสพิมพิชาได้ให้ไว้นะคะถือว่ามีความสำคัญอย่างมากซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้จดแล้วก็บันทึกไว้เพื่อที่จะไปติดตามตรวจสอบนะคะว่าจากการที่เราได้รับเรื่องมาแล้วตอนนี้ขั้นตอนอยู่ระหว่างการดำเนินการในเรื่องใดบ้างและดิฉันเองก็จะสอบถามทางเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นมาให้กับทางท่านสสพิมพิชาได้ทราบแล้วก็ได้นำเรียนกับพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะถึงภารกิจและหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ค่ะ เพิ่มเติมในส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของการเกษตรนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกที่ทางท่านสสพิมพิชาได้ดูแลอยู่นะคะในขณะนี้นะคะจำนวนที่เราได้สำรวจมาได้นะคะก็คือมีเกษตรกรนั้นได้ทำเรื่องลงทะเบียนไว้อยู่ที่ 2,485 รายแล้วนะคะก็ได้มีการช่วยเหลือไปเบื้องต้นแล้ว645 รายก็คิดเป็นงบประมาณอยู่ที่ 5.85 ล้านบาทนะคะแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการที่ทำเรื่องโอนอีก64รายนะคะแล้วก็ยังมีการขอขยายงบประมาณเพิ่มเติมไปที่กรมบัญชีกลางนะคะเมื่อกรมบัญชีกลางได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มเติมอีก 1,776 รายคิดเป็นวงเงินอยู่ที่ประมาณ24ล้านกว่าบาทนะคะในส่วนนี้ก็คาดว่า ในส่วนของพิษณุโลกนะคะจะสามารถทำการอนุมัติงบประมาณได้ภายในปลายเดือนมกราคมปีนี้เลยนะคะก็ขอนำเรียนให้ทางท่านสสพิมพิชาได้ นำไปบอกพี่น้องประชาชนในขณะนี้นะคะที่ ลำบากอยู่อะค่ะเขาเองก็หาที่ว่าสสของเราได้เป็นที่พึ่งนะคะวันนี้ท่านสสพิมพิชาก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างดีครบถ้วนแล้วก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศไทยด้วยก็ต้องนำเรียนว่าทางรัฐบาลเองนะคะนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเราไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะ เราได้ ดำเนินการนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เร่งรัดด้วยนั้นจะเห็นว่าเงินที่ท่านสามารถอนุมัติเองได้โดยตรงงบกลางเนี่ยค่ะท่านทำทันทีนะคะท่านอนุมัติเลยฉะนั้น ความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ถือว่าได้เป็นแรงกำลังแล้วก็ทำให้เรานั้นได้ผลักดันในเรื่องของการช่วยเหลือให้เกิดขึ้นได้ด้วยโดยเร็วนะคะแล้วก็ที่ดิฉันจะเพิ่มเติมก็คือในส่วนของสปช.นะคะที่เราได้มีการประชุม ในการทำแนวกั้นน้ำที่แม่สายที่เชียงรายนะคะก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการที่จะ สื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบว่าในขณะนี้อยู่ในเรื่องของการขั้นตอนแล้วนะคะในพื้นที่ที่เราจะทำในส่วนของระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะก่อนหน้าฝนปีหน้ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสร้างแนวป้องกันตลิ่งนะคะที่จะ เป็นแนวปะทะกับน้ำที่เราคาดการณ์ว่าจะยังมีปริมาณมากอยู่นะคะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้านในมีความปลอดภัยซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ในส่วนของทหารทางกระทรวงกลาโหมแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ค่ะแล้วก็จะขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะที่ในส่วน ระบบป้องกันภัยนะคะที่ทางท่านได้มีความกังวลนั่นก็คือที่ดิฉันได้นำเรียนไปว่าเราจะมีระบบ cell broadcast นะคะที่จะส่งสัญญาณเตือนถึงมือถือท่านให้แล้วเสร็จนะคะภายในมิถุนายนนี้นะคะก็ขอให้ พวกเรานั้นได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการป้องกันอุทกภัยในสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลกนะคะให้ทุกคนนั้นได้รับความปลอดภัยกันทุกๆคนด้วยค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
เชิญท่านพิมพิชาคำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะที่ท่านได้ตอบคำถามแล้วก็ได้ระบุวันที่แน่นอนในช่วงของเดือนมกราคมนี้ที่พี่น้องนะคะเกษตรกรจะได้รับเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในปี 2567 ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็ดิฉันเข้าใจค่ะ รัฐบาลเองมีงานที่ต้องแก้ไขปัญหามากมายแล้วก็มีงบประมาณอยู่อย่างจำกัดอาจไม่เพียงพอดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจนะคะที่จะให้รัฐบาลแล้วก็คณะทุกท่านนะคะได้ทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็รวมไปถึงดิฉันก็ขอให้ทุกภาคส่วนนะคะได้มีส่วนในการวางแผนบูรณาการร่วมกันกระจายอำนาจเพื่อที่จะได้ให้รับงบประมาณอย่างเพียงพอและเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนขอบคุณสำหรับระบบป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี68นี้ดิฉันเฝ้ารอแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับระบบป้องกันภัยอย่างเร่งด่วนเพื่อจะเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะคะขอบพระคุณค่ะ